ลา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 น้องหญิงจ๋า
สวัสดีจ้า
โอ้ยอุดหนุนลอตเตอรี่ให้หน่อยครับ
เอาเลขอะไรดีจ๊ะ
โอ้เลขนี้ก็สวยนี่ก็สวยสวยอู้สวยไปหมดเลยเอาเลขนี้แล้วกัน
อันนี้นะจ๊ะ
จ้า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  เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ให้ตังค์เดี๋ยวแป๊บเดียว เฮ้ยสาธุซื้อลอตเตอรี่คู่นี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทีเถอะจะได้มีเงินซื้อบ้านซื้อรถซื้อทองแล้วก็แต่งเมียให้ลูกชายด้วยสาธุขอให้เป็นจริง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห ทิดงอก
ฮะ
แหมอธิษฐานไม่เผื่อแผ่คนอื่นเลยนะให้ตัวเองอย่างเดียวเลยนะ
จะไปเผื่อแผ่ทำไมนี่มันเงินของผมผมก็ต้องอธิษฐานให้ตัวผมสิไปเผื่อแผ่คนอื่นเขาทำไม
เอา นี่ไม่นึกเลยว่านี่คนเราเนี่ยนะเขาบอกว่าเกิดมาเนี่ยมันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะ
อ๋อ
คนเราเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยนับว่าสุดประเสริฐแล้วเพราะมีแต่มนุษย์เท่านั้นน่ะที่สามารถทำบุญได้สร้างกุศลได้สร้างบารมีได้
อ่า เงินแค่นี้สร้างกุศลสร้างบารมีได้เหรอ
เงินนะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่งอกมันอยู่ที่เจตนาและก็ศรัทธา
โอ้
นะคนเราเนี่ยนะเงินจะมากจะน้อยจะ10 บาท100 บาทล้านบาทถ้าเกิดว่าทิดงอกเนี่ยมีศรัทธามีเจตนาที่ดีนะมันก็ได้บุญเท่ากัน
โอ
ทีนี้เพียงแต่ฉันอยากจะเปลี่ยนความคิดของนางงอกสมัย
้
ว่าเวลาทำบุญให้อธิษฐานเผื่อแผ่ให้ผู้ที่ลำบาก
อืม
ที่ลำบนเป็นทุกข์อะไรเนี่ยเมื่อเขาได้อนุโมทนารับของเราผลบุญกุศลนั้นเนี่ยก็จะมาตกอยู่ที่นางงอกเนี่ยโดยที่ไม่รู้ตัว
อ๋อ โอ้งั้นเลยเหรอแค่มาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะ
อ้าว ใช่สิ
อ๋อ
เพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะเขาเอาเงินส่วนหนึ่งจากการขายสลากเนี่ยนะเอาไปทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
เอาไปสร้างโรงพยาบาล
โอ้โห
ซื้อเครื่องมือแพทย์
อือหือ
ไปทำโรงเรียนไปสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับคนในประเทศนี่โอ้ยหลายหลายอย่างเลยล่ะ
อืม โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดคนมีคนป่วยเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อ่ะ
ที่เราอนุโมทนาสาธุผมก็ได้บุญกุศลส่วนนั้นด้วยสิ
เอาใช่สินี่แหละนี่แหละถูกต้องเลยล่ะ
เอาละเอาละ งั้นผมต้องอธิษฐานใหม่แล้ว
เอา
เดี๋ยวอธิษฐานอันเนี้ย เมื่อตะกี้สักครู่แหละขอ confirm นะ
เขาเรียก cancel
cancel นะเอาอันใหม่
บอกใครเนี่ยบอกใคร cancel confirm บอกใคร
บอกเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ
ที่เราอธิษฐานไปเมื่อตะกี้นี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่นะผู้ใหญ่
เออเออ
ช่วยนำอธิษฐานทีฉันไม่เคยอธิษฐานให้คนอื่นเลยเคยแต่อธิษฐานให้ตัวเอง ช่วยนำหน่อยนะนำอธิษฐาน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงล่างเลยคุกเข่าลงคุกเข่าลง
โอ้ย
ไหวไหมนะไหวไหมนะ
โอ้ยจะไหวได้ไงเป็นโรคเกาต์หัวเข่าดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
แค่โรคเกาข้างบ้านยังเป็นโรคจับยังไม่เห็นเป็นไรเลย
คนละอย่างกัน
แหม เหรอ
ไม่ใช่ภาษาจีน90
แล้วคอยว่าตามกันแล้วกัน
ได้
เออ อุ้ยอ้าว ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ๋อครับครับ
ครับครับ
โอ้ มันเป็นขี้เลื้อนเหรอ
มันเป็นขี้เรือนเหรอ
สองตัว
สองตัว
ไก่บ้านใครเป็นขี้เรือนจะบ้า
ไก่บ้านใครเป็นขี้เรือนจะบ้านเหรอ
เอ้ยไม่เกี่ยวนี่คุยโทรศัพท์
เอ้า ถึงว่าเลยมีกงมีไก่เลยมั่วหมดเลย
คุยโทรศัพท์
เอาเหรอ
เดี๋ยวทำพิธีก่อน <laughs> ตั้งใจว่าตามนะ
ครับ
ขอให้เงินของข้าพเจ้า
ขอให้เงินของข้าพเจ้า
ที่ซื้อลอตเตอรี่
ที่ซื้อลอตเตอรี่
งวดนี้ก็ดี
งวดนี้ก็ดี
แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ดี
และก็งวดที่ผ่านมาก็ดี
แล้วซื้อที่ไหนๆก็ดีถึงแม้จะติดเขาบ้างหรือว่ายังไม่ให้เขาบ้างก็ดี
อันนี้ยาวไปเปล่า
เหรออ๋อข้าแต่เงินที่ข้าพเจ้า
ข้าแต่เงินที่ข้าพเจ้า
ได้ซื้อลอตเตอรี่ไปนั้น
ที่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไปนั้น
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ให้กับผู้ที่ลำบาก
ให้กับผู้ที่ลำบาก
ยากจน
ยากจน
และขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
มีความสุข
มีความสุข
คนที่มีทุกข์
คนที่มีทุกข์
ก็อย่าให้ทุกข์
ก็อย่าให้ทุกข์
คนมีสุข
คนมีสุข
ก็ให้สุข
ก็ให้สุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ไม่ต้องเล่นเสียงตามหรอก
อะไร
สาธุ
สาธุ
เรียบร้อยขึ้นมา
โอ้ย
เป็นไง เรียบร้อย
ดีขึ้นแล้ว เอ้านี่พ่อผู้ใหญ่
นะ
ฉันก็อธิษฐานให้คนอื่นหมดเลยแล้วตัวฉันก็ไม่ได้อะไรสิ
นี่แหละเพราะผลบุญการอธิษฐานนี่แหละ เราอะได้
โอ
ไอ้แม่เขาอนุโมจากรับอนุโมทนาจากเราเนี่ยเขาได้บุญกุศลมาอยู่ที่ที่ทิศงอกเนี่ยโดยที่ทิศงอกไม่รู้ตัวรู้เปล่า
้ เอางั้นเหรอโอ้ยพูดที่ขนลุกเลยเนี่ย
นี่หน้าใสขึ้นเลยเนี่ย
มันไวอะไรขนาดนั้น
จริงเพราะเบิกบานด้วยใจบุญไง
เหรอ โอ
เอ้้ย
ยก็เลยอิ่มบุญอิ่มบุญ
นี่รักยิ้มขึ้นเลยทันทีเลยนะ
รักยิ้มหรือรักแร้
<laughs> เห็นไหมมีอารมณ์ดีเลยเห็นเปล่า
เอาน้องหญิงเรียบร้อยแล้วจ้า
ขอบคุณจ้า